สะเดาเป็นพืชสมุนไพรที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนื่องจากสามารถนำทุกส่วนของต้นมาใช้ประโยชน์ได้ทั้งใบดอกเมล็ดผลรากและเปลือก มีการเปิดเผยการใช้ประโยชน์ทางยาของต้นไม้ชนิดนี้ในอดีต โดยดอกสะเดาถูกนำมาใช้รักษาโรคทางเดินน้ำดี ใบสะเดาใช้รักษาแผลเปื่อย ใบสะเดาใช้รักษาแผลเปื่อยและเปลือกสะเดาใช้รักษาโรคสมอง สะเดาเป็นสมุนไพรที่มีสรรพคุณทางยาหลากหลาย สามารถนำมาใช้รักษาและป้องกันโรคได้หลากหลายชนิด โดยมีคุณสมบัติเด่นมากมาย มีทั้งดีท็อกซ์ และบำรุงเลือด บำรุงโรคผิวหนัง บำรุงเลือด รักษาโรคผิวหนัง เช่น โรคกลากเกลื้อน ต้านเชื้อ ยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา รวมทั้งยังบรรเทาอาการปวดข้อ ปวดกล้ามเนื้อ และช่วยย่อยอาหาร กระตุ้นการผลิตน้ำดี แม้ว่าสะเดาจะมีประโยชน์มากมาย แต่สะเดาก็มีผลกระทบเช่นกัน และต่อไปนี้ก็คือผลกระทบของสะเดานะคะ เรามาทำความรู้จักกัน แม้ว่าผลิตภัณฑ์จากสะเดาจะมาจากธรรมชาติ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะปลอดภัยสำหรับการใช้งานในคนทุกกรณี ดังนั้นจึงควรระมัดระวังในการใช้ผลิตภัณฑ์จากสะเดา สารสกัดจากเมล็ดสะเดามีกรดไขมันหลายชนิด และสารขมประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าเป็นสารพิษ ปริมาณของสารขมเหล่านี้จะแตกต่างกันไปในแต่ละผลิตภัณฑ์ และอาจได้รับอิทธิพลจากวิธีการสกัดและการเก็บรักษา ทีนี้หลีกเลี่ยงการใช้สะเดาในบางกลุ่มบุคคล คนประเภทใดที่ควรหลีกเลี่ยง ก็คือผู้ป่วยเบาหวาน ผู้ป่วยเบาหวานที่รับประทานยาควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ควรปรึกษาแพทย์ก่อนใช้สะเดาเพื่อหลีกเลี่ยงความเสี่ยงของภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ แม้ว่าการใช้สะเดาทาภายนอกดูเหมือนจะปลอดภัย หากเจือจางด้วยส่วนผสมอื่นๆ แต่ไม่แนะนำให้ทาโดยตรงบนผิวหนัง เนื่องจากอาจทำให้เกิดการระคายเคือง ไม่แนะนำให้ทารก เด็กสตรีมีครรภ์และสตรีให้นมบุตรใช้สะเดา เนื่องจากข้อมูลด้านความปลอดภัยยังไม่ครบถ้วนและมีข้อจำกัดในการวิจัยนะคะ เราเข้ามาดูสรรพคุณทางยาของสะเดากันนะคะ สรรพคุณทางยาของสะเดาก็คือดีท็อกซ์สารพิษตกค้างในร่างกาย ในใบสะเดาเมื่อนำมาต้มในน้ำร้อนใช้จิบอย่างน้อยวันละครั้งล้างพิษในกระแสเลือดกระตุ้นให้เลือดลมไหลเวียนดีขึ้น รักษาโรคผิวหนังนะคะ ในใบและเมล็ดมีประสิทธิภาพในการออกฤทธิ์ยับยั้งเชื้อราแบคทีเรียและเชื้อไวรัสสูง ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราตามเท้าเล็บมือเล็บเท้ากากเกลื้อนหิดเริมแผลจากโรคสะเก็ดเงิน หัดลมพิษผดผื่นคันหูดและอีสุกอีใส แก้ไข้มาลาเรียนะคะ รักษาโรคไขข้อขอบใบสะเดาเมล็ดสะเดาและเปลือกต้นเป็นส่วนที่นำมาใช้เป็นยารักษาโรคไขข้อได้ โดยช่วยลดอาการปวดบวมในข้อซึ่งอาจนำมาสกัดเป็นน้ำมันใช้ทาในบริเวณที่มีอาการปวดกล้ามเนื้อปวดข้อและลดอาการปวดหลังช่วงล่าง หรือนำใบมาต้มเป็นน้ำดื่มเพื่อรักษาอาการของโรครูมาตอยด์โรคเกาต์โรคกระดูกพรุน ช่วยย่อยอาหารนะคะบำรุงสุขภาพช่องปากบำรุงเหงือกและฟันลดความเสี่ยงการเกิดเนื้องอก นะคะคุมกำเนิดโดยการใช้น้ำมันสะเดาเพื่อคุมกำเนิดในผู้หญิงและผู้ชายโดยใช้วิธีต่างกันผู้หญิงนั้นจะใช้น้ำมันสะเดาชุบสำลีทาบริเวณปากในช่องคลอดส่วนผู้ชายจะใช้ฉีดน้ำมันสะเดาบริเวณท่อท่อนำอสุจิ บำรุงข้อต่อและสะเดาช่วยบำรุงกระดูกและข้อต่างๆในร่างกายช่วยรักษาโรคเบาหวาน